คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม SEVENFOXY นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็เป็นช่วงเข้าเรียนใหม่เนาะแล้วก็แบบ ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ก็เลยห่างหายไปแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยเนาะรหัสก็แบบ ทิ้งร้างไป 3-4 เดือนเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับกลับมาแล้ว วันนี้นะ เราจะมาปั้นไอดีใหม่นะครับ เป็นสายฟรีเนาะคือ ID นะผมซื้อมานะครับ แต่ว่า เราจะมาปั้นเป็นสายฟรีเนาะ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางได้ ซึ่งที่ผมซื้อมาเนี่ย เป็นราคา 99 บาทนะครับ เป็นไก่ตั๋วกับรูบี้เนาะ ซึ่งจะมีรูบี้ประมาณ 1,000 ซึ่งผมก็ฝากเป็นคนขายเนาะเปิดเกียร์ให้นะครับ เพราะว่าผมใช้ iOS นะครับ แล้วมันเป็น รูบี้ของ Android นะครับ ซึ่งผมก็เลยฝากคนขายเปิดเกียร์ให้นะครับ ซึ่ง ที่ได้มานะครับเป็น หมวกของลอย 1 อันนะครับ แล้วก็ ที่คาดผมของ ยอนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีเนาะก็ได้ทำการ ขอบคุณ คนขาย ID ให้นะครับ ที่เปิดให้ได้เกียร์ดีๆมาถึง 2 ชิ้นเลย นะครับ ซึ่ง ID นี้ก็จะมีตั๋วอยู่ประมาณ 400 นะครับ ซึ่งเป็น ID ดองเนาะเป็น ID แบบว่าดองตั๋วอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของ ID นี้นะครับ ซึ่งผมจะมาเปิดหา คู่เทพนะครับ ซึ่งผมต้องการ อาเนียกับยอนะครับอีก 2 ตัวที่เหลือผม ไม่ต้องการเนาะที่ผมต้องการจะเป็นแค่อาเนียกับยอ 2 ตัวนะครับ ซึ่ง ผมมี 425 ใบนะครับ มีตั๋ว 425 ใบนะครับ ก็ หวังว่าเราจะเปิดได้อาเนียกับยอนะครับ ลุยกันเลยนะรอบแรก จริงๆก็ไม่อยากใช้ตั๋วเยอะนะครับ ก็ สัก 100 ใบนะได้ 2 ตัวเลยก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเค รอบแรกไม่ออก รอบที่ 2 จริงๆผมอยากทำคลิปแบบว่าเปิดตัวไว้เป็น EP 2 เนาะแต่ว่า ID นี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ EP แรกเลยแล้วกันเนาะ โอเค ออกไหมเอ่ย ยังไม่มานะครับ ขอแค่ยอกับอาเนียคือจบเลย เรามาดูกันนะครับว่า มันจะออกไหมหรือว่าเราจะไม่ได้เลย 400 ใบ โอเค ยังไม่มานะครับ เรามีตั๋วเยอะก็ยัง ลุ้นได้อยู่นะครับ แบบชิวๆ โอเค กดข้าม ยังไม่มา มาเดี๋ยวผมจะแบบกดข้ามรัวๆนะ โอ้โห ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะกดข้ามรัวๆเลย เปิดยาวๆ ยังไม่มานะครับ มาหรือยัง ยัง มาเหอะ ยังไม่มา มาไหมยังนะครับ ตัวหน้าตู้ยังไม่ออกเลย เฮ้ย มาเหอะ โอ้โห ยังไม่มานะ สักตัว โอเค เราเปิดไปประมาณ 60 ใบแล้วนะครับ ยังเงียบกริบ หุย จะ100ใบแล้วนะ เงียบไปไหมเนี่ย เฮ้ย มันเงียบไปไหม จะ100ใบแล้วนะ โอ้โห คือแบบว่าตัวหน้าตู้ไม่ออกเลยอะ โอ้โห โอ้โห 100ใบนะครับ ไม่มีตัวหน้าตู้ออกเลยนะ ตู้มันบั๊กปะเนี่ย โอ้โห 120 ใบนะครับ ไม่มีหน้าตู้ออกเลย โอเค เดี๋ยวผมใช้สูตรหน่อยแล้วกัน ยกเลิก 4 ครั้ง ปึ๊บ ข้าม โอเค ขอแค่อาเนียกับยอได้ไหม มันจะเปิดจน ถ้ามันไม่ได้เนี่ย ผมจะเปิดจนตั๋วหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตั๋วเยอะอยู่แล้วเนาะ ก็จะเปิดไปเลยแล้วกัน โอเค โอ้โห เขาปรับ rate drop มาใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย ปกติมันต้องได้สักตัวแล้วนะเนี่ย จะ200ใบแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลย อุ้ย เกม โอ้โห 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 แต่ละตัวไม่ได้ใช้เลย โอ้โห เดี๋ยวนะ เชี่ย โอ้โห โดนเกมเล่นละ โอ้โห 200ใบนะครับ ไม่ออก โอเค ยอมาแล้วนะครับ โอเค ผมขออาเนียอีกตัวเดียว ขอแค่อาเนียอีกตัวเดียว หยุดเลย โอเค อาเนียออกได้ไหม ผมเปิดจนหมดเลยนะ เพราะว่าผมไม่ซีเรียสนะ แต่ผมจะเก็บใหม่ โอเค อีก150ใบนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้อาเนียหรือเปล่า ขออาเนียหน่อยได้ไหม โอ้โห โอ้โห คือถ้าไม่ได้คู่เทพใน400ใบก็ โอ้โห ลอย ผมไม่อยากได้ลอยอะดิ ขออาเนียได้ปะ ลอยมันแบบว่าไม่มีทะลุอมตะนะครับ อาเนีย โอเค อาเนียออกแล้วนะครับ ผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะ โอเคครับ เป็นการเปิดตู้รอบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ ซึ่งผมต้องการแค่ อาเนียกับ ยอ2ตัวนะครับ เพราะว่าเป็น คู่เทพเนาะ แต่ว่าได้ลอยมาด้วยนะครับ ก็ ใส่ไว้ในทีมเนาะ เดี๋ยวถ้าตู้คู่เทพมาเนี่ย ผมอาจจะเอาตัว100เนี่ยเปิดให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะมาเอา อัพพรสวรรค์นั่นเองนะครับ โอ้โห ผมนึกว่าแบบจะไม่ได้อาเนียแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูเกียร์ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรใส่ได้บ้างเนาะ อาเนียเป็นไหวพริบนะครับ เฮ้ย ผมมีอันนี้พอดีเลยอะ แล้วก็อันนี้เป็นไม่ใช่ อันนี้เป็น ของธาตุไม้ น่าจะเป็นของ คุณยอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไป ใส่เกียร์ให้คุณยอกันแล้วกันนะ นี่ จะเป็นอันนี้ชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ อันนี้ใช้ไม่ได้เนาะ นี่เลยนะครับ แต่ผมต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนาะ มีรถแร่แล้วก็ เดี๋ยวผมจะหาเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย จริงๆใส่อันนี้ก็ได้นะครับ เป็นรถแร่รถต้านนะ ใส่ไปเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา option เป็นเลือดนะครับ มันจะได้อื่นๆเนาะ แล้วก็ ส่วนอาเนียก็ผมจะใส่อันนี้ โอเค แล้วก็ ไม่มีเกียร์แล้วแฮะ อาเนียเป็นตีเวทเนาะ เดี๋ยวไป ค่อยสุ่มเกียร์ทีหลังมาใส่เพิ่มนะครับ โอเค กิจกรรมมีอะไรให้เราแลกบ้างนะ ก็จะมีแลก อุ๊ย มีแลกเกียร์1อันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บ มาแลกเกียร์ โอเค ผมต้องการเกียร์ แล้วก็พวกกบนะครับ แล้วก็ วัตถุดิบพวกนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บ มาแลก โอเค เดี๋ยวผมเล่นสักหน่อยแล้วกันเนาะ คลิปอาจจะสั้นเกินไป โอเค รับ quest login 90 อุ้ยรองเท้ามาแล้ว แล้วก็หูฟัง โห ไอดีนี้ดองมา 4-5 เดือนเลยนะ ถือว่า นานนะครับ นาน จริงๆรองเท้าเนี่ยผมใส่ให้ยอได้นะ เดี๋ยวผมขอปรับเกียร์ก่อน อันนี้ถอดออก แล้วก็รองเท้าเนี่ย ให้ยอได้ ผมคิดว่ารถแรกชิ้นเดียวพอแล้ว แล้วก็ใส่ให้ อาเนียเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ใส่ไปก่อนเนาะ ส่วนหูฟังเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์ ไม่เป็นไรแล้วกัน โอเคครับ quest แรกก็คือเคลียร์ stage หลัก 3 รอบ โอเค เดี๋ยวผมไปลุยเลย เดี๋ยวนะ ดู เอ้ย แร่ผมแบบพอเรียกตัวอยู่ โอเค คือผมไม่ได้เล่นเกมเนี้ยประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ตั้งแต่ ล่าสุดที่เล่นน่าจะเป็นโคลาโบ กาชิอาคุตะมั้งหรือว่าเฮ้ยไม่ใช่ล่าสุดที่ผมเล่นนะครับจะเป็นโคลาโบเชนซอแมนเนาะแล้วก็ ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับตั้งแต่เชนซอแมน พอดีเป็นช่วงสอบช่วงเข้าเรียนใหม่อะไรพวกนี้ก็เลยปรับตัวอยู่นะครับก็ กลับมาเล่นแล้วนะครับก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยเนาะสำหรับ ซีรีส์ปั้น ID สายฟรี EP แรกนะครับของ ID นี้นั่นเอง ก็มาดูกันว่า ID เนี้ยเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ID นี้ก็จะเริ่มด้วย เขาเรียกว่าอะไร เป็นยอกับอาเนียนะครับเป็นคู่เทพของ โคลาโบ Spy X Family เนาะ ก็ สำหรับใครที่อยากได้ ID นะครับก็ซื้อไปซื้อได้เนาะในกลุ่ม ซื้อขายป้ายเหลือง Line Rangers นะครับก็ สำหรับคนที่เริ่มปั้นเนาะก็หาที่กลุ่มป้ายเหลืองได้นะครับซึ่งจะมี ID พวกนี้แหละพวกไก่ตัวไก่บี้อะไรพวกนี้เนาะซึ่งผมซื้อ ID นี้มาเนี่ย99 บาทนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหม99 บาทเนี่ยจะได้รูบี้ประมาณ 900 ถึง 1,200 นะครับแล้วก็ได้ตั๋วประมาณ 370 ถึงเท่าไหร่เอ่ย ถึงประมาณผมจำไม่ได้นะถึงประมาณ400เนาะ ซึ่งที่ผมได้มาเป็น422 ตั๋วนะครับแล้วก็ คือในตั๋วขนาดเนี้ย400เนี่ย ถ้าคุณซื้อในช่วงโคลาโบเนี่ยคุณมีโอกาสได้ คู่เทพประมาณ 80% เลยนะครับ ถ้าคุณใช้400 ตั๋วแล้วเปิดไม่ได้อันนั้นก็ อยู่ที่ดวงแล้วเนาะแต่ว่าโอกาสได้เนี่ยมันก็ 80% เลย ก็ถือว่าเยอะนะครับไม่ได้น้อยเลยนะ ก็ลองไปหาดูในกลุ่มได้เนาะ โอเคเราทำ quest แรกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมมา รับภารกิจก่อน เอา ไม่ให้รับเดี๋ยวผมมารับในนี้ ปึ๊บ เราได้วันละ80ชิ้นนะครับ ของไว้แรกเนาะเราได้วันละ80ใช่ไหมผมต้อง26วันนะครับผมจะแลกอย่างแรกก็คือเกียร์ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยกบเนาะกบนี้ แล้วก็พวกวัตถุดิบเนาะแลกวัตถุดิบได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผม ขออภัยเสียงหมานิดนึงนะพอดีหมามันเห่าดังมากนะครับ อีก36รอบจะได้การันตีเดี๋ยวรอ ผมอาจจะมาเปิดนะครับเพราะว่าอยากอัพพรสวรรค์สักตัวหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมได้แต้ม M มา 9,000 จริงๆอ่ะถ้าให้มองจริงๆนะผมว่า ผมแลกกบน่าจะเป็นอะไรที่คุ้มสุดนะครับซึ่ง ได้กบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กบแดงคือคุ้ม โอเคกบดำ ถ้าได้กบ hyper กับกบดำถือว่าคุ้ม โอเคกบแดงนี่คือเจ๊งนะครับเจ๊งเจ๊งเลยนะเพราะว่ามันแบบไม่คุ้มเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปกดกาชาอีก3รอบแล้วกันเนาะมันจะได้ครบ 2,000 โอเคมาเดี๋ยวผมกด กาชาอีก3รอบครบ 2,000 เพื่อไปแลกของ มาอีกสักตัวก็ได้นะ ผมจะเปิดให้มันได้การันตีนะครับ แล้วก็จะมาสุ่มเอาสักตัวหนึ่งไปอัพพรสวรรค์นั่นเองนะครับ กบดำได้ไหม กบแดงโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ผมมีกบดำเท่าไหร่แล้วเอ่ย เรียวนาขั้นสูงสุด กบดำก็ 5 ตัวนะครับ กบ hyper ก็เท่าไหร่เอ่ย hyper ก็ 5 ตัวเท่ากันนะครับ ID นี้ก็น่าจะปั้นไม่ยากเนาะ ปั้นได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ EP แรกก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝาก